อันมันซื้อ 4 โมง 5 โมงก็เบิด
สบายดี สบายดีเด้อ FC มาพบพ้อกับช่องทิพย์น้อยลอยลีลาตอนบ่ายพี่น้อง ใกล้สิฮอดบ่ายแล้ว 12 โมงปลาย สิบ่าย 1 แล้ว พากันนั่งหลิ้นพี่น้อง ที่เก่าเจ้าเดิม เฮือนสาวน้อย จื่อที่เก่าตลาด พากันนั่งหลิ้น กำลังต้มหน่อไม้
บ่อนซุ่ม
ยังบ่ทันนั่นน่ะ จืดพุ้นแหละ จืดจักหน่อยจั่งสิแกง ปลาส้มพี่น้อง สาวนางเอาให้ จะเอาไว้เมือจ้ำกับกัดหมากเผ็ดดิบ แซ่บๆ เนาะ
ส้มปลาน้อย
ส้มปลาใบน้อยได้โตส่ำนี้
<laughs> ส้มปลาขาว
เออ ส้มปลาขาว ส้มปลาขาว เบิ่งๆ สิให้เบิ่งก่อนเด้อ สาวนางเพิ่นเอาให้ สิเอาเมือจ้ำกินกับอันนั้น เผ็ด ส้มปลาจ่อมเนาะ บางคนเขาเลยเนาะ ส้มปลาจ่อม ส้มปลาน้อย
ส้มปลาจ่อม ส้มปลาจ่อม บ่แม่นจ่อม
น่ะ เห็นบ่ ส้มปลา ใส่มะเขือคืน ก็แซ่บเลย เบิ่งสิซีมเบิ่งตอนนี้หน่อยนี่
ป้า มื้อนี้แกงใส่เบิดโลดสุเอ้ย มันอยากคืนกะยามัน พูดกินพูดกินโลด อันนี้ โอ๊ย บ่ได้ละ บ่ซ้ำ มื้อน่ะอีมีนะมาหลายกว่านี้เนาะ ก็ยังใส่จนเบิด
ส้มปลาขาว
อยู่ตลาดนะบ่แม่น 10
ใส่มะเขือคืน ส้มปลาน้อยมึง
ผักคา
แซ่บเอิ้นกันเนาะ
ผักคาอยู่ตลาดนั่น 5,000 ในไหน
โอ้ย กินแล้ว
แม่น 10,000 บ่ว่าจัง
ซิมเบิ่ง หือ เขาย่างให้ซิม เนาะ มันยังผักคา
หอมดิ
ผักคาบ้านเขาปลูกไว้นี่แหละ นั่นนี่แหละแซ่บผักคาเนาะ ผักคาเขาขายอยู่ตลาดก็บ่มีหนามเนาะ หรือว่าเขาเด็ดไววะ
เขาบ่ได้ปะให้มันใหญ่ส่ำนี้ได้ เขาเด็ดมาขายแล้วได้ เขาเอาอ่อนๆ นะมิ้น ส่ำนี้ ส่ำนี้ ส่ำสองข้อ ผักคาพี่น้อง ส่ำสองข้อนี่เขาเก็บโลด
จะไปแกงหน่อไม้แบบนี้แซ่บนี่ แก่ๆ ไปดิ ผักคาบ้านเขามีหนามนี่ แซ่บแบบนี้ คือเขาขายอยู่ตลาดอ่อนๆ บ่มีหนามนะ บ่อยากหอมปานใด แบบนี้สุดยอดเลย แกงหน่อไม้นะ
เพราะไปแต่มันป่งขึ้นแล้วมันก็ปิดไปขายแล้วนะ
อยู่เฮือนน่ะ ปิดดูหลาย จนบ่ป่ง
ยัง 19
กำ
เก็บเอา อย่าไปถิ่ม
หอมเลยพี่น้องเอ้ย
เม็ดสองเม็ด
เสียดาย
เอา เอา ติด
กำใหญ่หนึ่ง ไปซื้อเพิ่นได้ 15,000 บ่ได้กำหนึ่ง อยู่ตลาดนะ
แม่นแหละ
บ่ได้เด้
คู่มื้อนี่
จักหน่อยพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้จืดแล้วเฮาจังสิไปแกงหน่อไม้ ถ้าติดตามนำกันเด้อว่าสิเป็นจั่งใด มา มาพี่น้อง กำลังสิแกง
เจ้าน่ะไปเลาะ
แกงหน่อไม้ใส่กะปูเด้พี่น้อง ใส่กะปูนา มื้อก่อนพากันไปขุดกะปู ยังบ่ทันได้กิน มื้อนี้เลยแกง สิแกงใส่หน่อไม้ มีประมาณ 20 โตนี่แหละ กะปูกะ
ไปเฮือน ข่อยหากินแต่น้ำมาเลยยังแต่ตอน บัดนี้แล้วเอาไปใส่
มาเด้อ มาเด้อนี่ ที่เก่าเจ้าเดิม เฮือนสาวน้อย แกงใส่กะปูนาเด้อพี่น้อง กะปูโตตะข่อยไปขุดมื้อก่อนนั่นแหละ หาก็สิได้กิน
ผักขา ผักขะแยง
ใส่ผักคะ ใส่ผักขะแยงมื้อนี้ หอมตอนเบิ่งซีมดู น้ำคือน้อยแท้ พอดี พอดีวะ
น้ำลายบ่แซ่บ เฮาก็บ่ได้มักสดน้ำ
ป้า ได้ยินบ่พี่น้องเสียงหม้อฟด คักอีหลี
พอดีเนาะ
ป้า เผ็ดอีหลี บ่นัว บ่นัว
เสี่ยวเจ้ามักเผ็ด
บ่นัว บ่นัว บ่นัว
เสี่ยว
ใส่อยู่บ่น้ำตาลนะ
ใส่อยู่
ใส่อีก เอาน้ำตาลมาใส่ บ่นัวบ่ใส่กะยา ว้า เสียงฟดพี่น้อง ปูกับข้าว ใส่กะปูนาเด้อ บ่แม่นกะปูแดงเด้อ กะปูนาพี่น้อง ใส่แป้งนัวหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง สุดยอดเลยนี่ เสียง ใส่ชูรสอีกพี่น้อง
หมักนัว
พอ อย่าใส่หลายน้ำตาล น้ำตาลนี่ สุดยอดเลย
ลงกระปุก ลง
ไป ไป ไปกินกันเลย ไปเลย ไปฟังอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เสียงบรอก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 
เสียงฝุด เสียงฝุด
สุดยอดเลย
ขะลนดู ขะลนดู
พี่น้อง มื้อนี้เป็นตาแซ่บแท้ๆ แกงใส่กะปูนาเด้อนี่เด้อ ตัวแดงๆ นะ บ่แม่นกะปูแดงเด้อ ปูนาเด้อนี่ได้ แบบนี้จังว่าสุดยอด แกงหน่อไม้แซ่บนี่ ขุ่นๆ แบบนี้ เหนียวๆ แบบนี้ มา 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 กำลังสิตักพี่น้อง มา มากินนำกันเด้อ มาเด้อ ไผอยากนำข่อยมาเด้อ มาเด้อ แกงหน่อไม้ใส่กะปูพี่น้อง
ตักเลย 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 ตักเลย
ตักเลย เอ้ยลำเงิน โอ้ย เด็กน้อย
เอา ลูกเอ้ย
ลูกก็พะลนอยู่
เจ้าลูกข่อย
อย่าลิ้นบ่วง อย่าลิ้นถ้วย
เออ
ไม่
เช็ดบาด เอาใส่กระตุกอ่ะนะ บักบุญ บัก
เมือเด้อ โอ้ย สิไปหานอน
แท้คือไปหานอน
โคโลอยู่พี่น้อง
นอนอยู่เทิง
ไปหานอน
เพิ่นนุ่งเสื้อ เพิ่นเกียมพร้อม พายธงเหียบฮ้อย เพิ่นสิไปทางใดเด้ เพิ่นกินข้าวแล้ว เพิ่นกินข้าวแล้ว เพิ่นมีทางไปได้แบบนี้พี่น้อง
ชวนน้องมิ่นไปนำอยู่
สู้เว้าไปโลโลเลเล
ได้ผู้ใหญ่
มา มา แนวมัน มา สบายดี สบายดีเด้อ FC มาพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ มาเด้อ มาเด้อ กินตอนเที่ยง
บ่สุกซ้ำบ่จักกะปูนี่ เอ้ยลำเงิน
เพิ่นไปใส่ได้ซะหน่อยนะ
ป้าได้จิบ่สุก ผดจนว่าเสียงผดบอกบอกบอก นางมินก็เป็นคนขึ้นไปเบิ่งนำข่อยคักแน่ โอ้ย ลูกหกคนเนี่ย กะปูบ่สุกกะโพดดอก ปวดหัวเด็กน้อยแล้วบาดนี้ เจ้าบ่ให้เข้ามานี่ เจ้าออกมาอยู่นอกพี้ แม่สิเฮ็ดเหี่ยใส่หัวเจ้า
เผ็ดเด้
เจ้าบ่ต้องเข้ามาอยู่นำผู้ใหญ่
มื้อนี้เราแกงเผ็ดมื้อ
อ้าว บ่วงบ่พอกัน
โอ้ เผ็ด
ว่าบ่วงเอามาบ่หลายไปใส่
บ่ เออ ได้บ่วงมาในดอน
บ่ ข่อยบอกว่า
บ่เอาเข้ามา มันสิหวดหัวเจ้า
เลือกตั้งให้
ยับออกนะ
ตั้งให้เด็กน้อยใส่ถ้วย
กินบ่ได้ก็ยับออก เขากินบ่ได้ดอกมันเผ็ด
อย่าเข้ามาอยู่กล้องนำนี่เด้นี่ เห็นบ่ ปานนั้นยังขม เห็นบ่ ปานนั้นยังขมอยู่อันแซ่บ
ผักขะแยงกับผักคามันตัดกันเนาะ มื้อนี้
มันขมบ่
มันเสียรสชาติเลยเนาะ สารวัน ใส่กับผักคาก็ดีเลยเนาะ สาวน้อยไปใส่แล้ว
มื้อนั้นก็ใส่ผักขะแยงคือกัน
บ่ สาวน้อยไปใส่แล้ว
บ่ มื้อนั้นไม่ปลาคาได้มื้อนะ
แม่นบ่
ไม่ได้ปลาคา แซ่บอยู่ เรื่องแซ่บ
ผักคาบ่หลายบ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
กินยาก
แซ่บคือเก่า พี่ช้างสอบผู้ใหญ่อันนี้บ่
เอามัน
เพิ่นเอาไปกินบ่
บ่นักแกออกสามเทื่อแล้วยังหม่นเข้ามาอยู่นี่ อะเด้ ข่อยกินแล้วมันสิหวดใส่หัวเจ้า เข้าใจบ่
โอ้ย มีผักเสกเนาะ ให้ละเงิน ร้อยใส่ ร้อยใส่
แซ่บแซ่บ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เรื่องแซ่บก็แซ่บกันอยู่แล้ว
แม่บอกต้นไปชิมก่อน
จะถามหาน้ำเย็นให้ ให้จะไปซื้อน้ำก้อนมา เรื่องมอง
มันเนาะนะ
บ่ แดดกระด้านอยู่ปานนั้น
โอ้ย อยู่ถ้วยบ่กิน กินอยู่พื้น
โอ้ เผ็ดกะนุ่มจนหมดแล้ว
มาเด้อ
มา มา แกงหน่อไม้
บ่ว่ามันได้เป็นนัวในละมัน มันก็แซ่บนี่
มันเผ็ดแล้วหวะ
เอาโทษ แป้งนัวอะไรที่ไปใส่เบิดหั่น เอ้ย แป้งนัวบักเคิ่งกระปุก
โทรศัพท์ น้ำมันอะไรเพื่อนจ้ะ
ลูกกูหาก็บ่ยอมออกแต่นะบะ
เอาออกเลยนะบักอุ้มค่ะ
เอาลงมา ลงมา ให้แม่ดาวกินน้ำลูก ให้แม่ดาวกินน้ำ
จักพวงก็ได้เขาจับจกมาเลย เอ้ย ดาวเอ้ย เขาก็มาตำลังเอาลูก
อ๋อ บัดนี้น้ำแกงสิหวานหัวไปหัวล้านเอ้ย
เขาบ่อิ่มอย่าตีกันเด้อ
ไปอิ่มแล้วค่ะ
บ่ได้กินทีดอก มันทั้งหมดเท่านั้น
ก็แซ่บสำนี่แหละเฮ้ย ผักขากับผักขะแยงใส่กันมันก็แซ่บแบบนี้แหละเนาะ สองกิน เป็นหยังลูก อันนี้
มันเผ็ด
โอ้ย
เขาบอกอยู่มันเผ็ด
ก็แม่มึงแกงเผ็ดเพิ่มจนอันเลยชกเบอร์เลย
ตังโปกโปก
จะกินแซ่บๆ
มื้อน่ะบ่ได้เผ็ดนะมื้อน่ะ มื้อนี้
กินอยู่ลูกเห็นไหม บอกได้ว่ามันเผ็ดจะกิน
เออ มื้อน่ะบ่ได้เผ็ด
ชอบเถอะนี่นั่งดิมาอยู่ดิ ล้างน้ำให้แล้ว เอาเด็กจะเบิ่งไหนกว่า
ไปหลิ้นอยู่อู่ไปลูกไป
หล่ามึงบ่
ฮะ
หล่าบ่นี่
ไปหลิ้นอยู่อู่ไปลูกไป
ยังสิออกอีก
ยังอีกอยู่
เอา เอาเนี่ย นี่
ไปลูกไป ไปลูกไป
โอ้ย
อีน่ามันสิออกอีกแล้วมันสมัคร มันหู้หมดไอ้หน่อย
เอาบ่อึดบ่ใจ
จ้าเอ เจอของแท้ แซ่บจนสมัครแกงหน่อไม้นี่ป้าเด้อ เอ้า พ่อค้าก็กินแบบนี้ อย่าปะหลักฐานไว้ตำรวจจับได้นี่ เออ เคี่ยวไหม
เอาหัวมันออก
เอาหัวมันออก
เคี่ยวกก
พากันเมากระปูป่ะคะ พากันกินกระปู
สดเอา สดเอากระปู
แซ่บๆ ยำแล้วคายถิ่มกันนัว ยำคายถิ่ม
เป็นตะกินบ่
มาดิ มาแล้วคนหลายมาแซ่บเลย
ใส่ก้อนเลือด
คนเป็น 10 คน เอ้า ก้อนเลือดหมูเฮาละปาดลง ปาดเห็ดก้อนใหญ่ๆ ใหญ่ๆ แล้วก็ห้อยอีก ข่อยจนว่ามันบ่เบื่อบ่
ใส่ปลาอี
บัดสุดท้ายมาบ่เห็นว่าสิเหลือ ปูสาดลงหลบจักมาแต่ไสบาดนี้เบิด
ยังแซ่บ นัว
ป๊า
กุดเอากระปูเกยดาวเอ้ย
เออ ก็บ่ว่าดอกสิ ก็บ่ว่าดอกมึงสิเบ็ดเอา
พากันไปแล้วสามคน บ่มีเวียกเลยจ้ะ เล่นค่ะ
ไปลิไปต่างหลิน
โอ้ ต่างไปหลินติ
ปั่นที่สองพี่น้อง ปั่นที่สอง
จนหน้าแดงไปแล้ว
อันนี้ก็แซ่บ เดี๋ยวจะ คักเลย บ่ได้จะเพิ่นอยากให้ข่อยแกงไวๆ ให้จะขมกว่านี้ อันนี้ยังขมหน่อยหนึง
อาจารย์บ่กินเขา
อิ่ม
ไปอยู่เขาแล้วก่อน
เขาน้อยหนึ่ง ก็บ่ได้น้อยเด้อ สวดติดเลย อันนั้นก็เขาใส่เจ้าเบิกกินเนาะ ตอนเพลนคันเฮาหักซื้อข้าวกล่องให้เขาซื้อๆ นะฮะ กระสาบ่อิ่มหมด ซื้อข้าวกล่องให้เขาแล้วก็หลอดไปอีก
เก็บน้อย ตกเด้อ
ป้า มันยังเอื้อยลำเงินบ่ได้ขุดกระปู ขุดยายออกมาเลย ป้าก็โพดดอก
ของมึงสบาย ของมึงแล้วเนี่ย มึงหลงแล้ว คักแน่เด้อ กินแล้วเอามาไว้เบิ่งกูหลายๆ แน่ว่ากูกินผู้เดียวว่าสิ
พอดีดังเลย
เอ้า กินแต่กี้ กินหอย หอยอัน หอยสาลี่เด้ ผัวกูหายู้กาบหอยมาอยู่เบื้องกูพี้ ป้า เจ้าคือกินหลายแต่เฮ้ย ว่า เออ ยู้มาได้หลายกาบมาหาตัวเองมา เออ มันเว้ยเนาะ
เอ้า
แซ่บเลย
ปูยำนี่มันก็มันนะ
ก็ยังว่าปูยำนี่แซ่บเลยละมัน
จะไปขุดเด้อเถอะนะ เจ้าขุดแฮงแซ่บกว่านี้อีก
ก็สิเฮ็ดให้กินดอกบ่
ยั่วไส้ <laughs> ไส้บ่ใส่คนขี้คร้านซ้ำบัดนี้ โอ้ย ขุดกะปูนี่ยอมเด้ เขาจะเอาขายในตลาดเด้ เต็มอยู่กะปูนา
เต็มก็ 10 20 พันพุ้น
สมขุดเหรอ
เอาเงินไปใช้
สมเขาขุดเมื่อยแล้วเฮ้ย เบิ่งผัก
มันต้องผักว่ากับเขาเนาะ
ปลาทุกตอนผักกะแยงก็บ่ให้เหลือ
พี่น้อง กะปูมันนะแท้นี่
เสิร์ฟกิน
มันอีหลีเหรอ
ใครอยากดัง ก็ลงติ๊กต็อก
มื้อน่ะ บุญกฐินนะ เจ้าอยู่จนฮอดยามน้ำแล้วพอจะมา โอ้ย จะมา
สอตอนกินข่อยบ่ขาดคำ <laughs> สอตอนกินน่ะ เขาเลยว่า แล้วมันจะกินบ่แซ่บ บ่หยังน่ะ กันได้หายเด้อ
อยู่เฮือนน่ะ เขากำลังสั่นแล้วนะ สั่นน้ำท่อม
เจ้าก็ขึ้นไปกินเลย
พอเขาก็สิออกไปเนาะ
แซ่บหลายพี่น้อง กินหลายคนแซ่บหลาย
แซ่บแบบ แซ่บแบบ
ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิพย์น้อยลอยลีลาเด้อลุงป้าอา จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง กินยังอีกแหละ
เจ้าก็มีบ่ ยูทูบ
เผ็ดนะลูก
มันเผ็ดลูกอะ
บ่ว่าหมดตกนะ กระโพดดอก
แซ่บกว่าแต่ละมื้อ ยังเบิด
มะเขือตกไปเอาไป
ยัง กูใส่ครึ่งหนึ่งเลย มะเขือหาประมาณห้าหกหน่วยนี่แหละ
เผ็ดกว่านั่น เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเผ็ดเผ็ด
ก็แซ่บอยู่
แต่เก่าแล้วแกงบ่ได้เผ็ด
เผ็ดกับเผ็ดแซ่บ
เจ๊เพิ่นอยู่บ่
เด้อ
เพิ่นบ่จ้ะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดแล้วมันจึงแซ่บแล้วอ่ะ กูค้นใส่เลยแล้ว ก็แซ่บอยู่ ก็แซ่บ แกงหน่อไม้เผ็ดก็แซ่บแนวหนึ่ง
เพิ่นเข้าไปอัน เผาหม้อแกงหน่อไม้
เผ็ดเผ็ดหาวจึงทำนี่
เอาเผ็ดหาว ห้าหกหมาก
เผ็ดเนื้อนะเผ็ดหาว
ฝากติดตามช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาหน่อยเด้อ ลุงป้าว่า ผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอให้โชคขอให้เฮง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน